สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกั๋น เป๋นประจ๋ำกับทีมงานเมียนา
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีวันเข้าพรรษา ก่อนเข้าพรรษาวันนะครับเนาะ วันนี้เขยเอาเมนูเด็ดมาแล้วนะครับ <laughs> จิ๊นงัวนะครับ วันนี้นะ จะซ่าแหมเหมาะ หมิ่นปอคมได้
มันคมอยู่ครับ
คมอยู่เนาะ เอา ตอนนี้ซอยก่อนนะครับ เขย โอ้โห นี่ผมว่าได้เพี้ยหัวดีไหม มันตกก๋องก่ะเนาะ
ครับ
กิโลละ 100 ว่ะ โอ้โห ถูกขนาดนะครับ เดี๋ยวซอยจิ๊นเหมาะกั๋นครับ ชุดย่างเฮาก็มีนะครับ เดี๋ยวเนี้ยค่อยๆ เนี้ยกิ๋นกั๋นไปนะครับ ส่งท้ายเข้าพรรษา <laughs> บ่เข้าพรรษาเล่ากะ <laughs> เรื่องของตุ๊เนาะ ของเฮานี่จะกิ๋นกั๋นอยู่นะครับ แต่ก็กิ๋นเบาลงนะครับ โอ้เหรอ บนหัวบน มา อันนี้ก็ไหว้ผีเคียงกั๋นก่อนนะครับ เข้าพรรษาละ เดี๋ยวไอ้ไปซื้ออันพริกกับเนาะ
ครับ
พริกลาบมันปอ เครื่องเคียงเฮาก็พร้อมละ นี่วันศุกร์ ได้ไข่นกกระทามาอย่างเก่านะครับ <laughs> ลำนี้เหรอ กิ๋นง่าย มา วันนี้โชว์ฝีมือหื้อเขยจิ้มเขาก่อน <laughs> เลือดสดๆ ลงไปนะครับ
สเต็กได้หวะ
<laughs>
มีเดียม
อยากกิ๋นสเต็ก
มีเดียม มีเดียม
ลำไยก็มี
ก้อน
มังคุดก็มี
ลาบ ลาบหน่อย จะได้เข้มข้นเวลาซ่าครับ เดี๋ยวเซาะเกลือกับผงนัวก่อน
กูลาบศูนย์หรือเปล่า
นี่เพี้ยหัวดีเขาต้มมาแล้วนะครับ พริกลงไป ผมเอาเผ็ดๆ เคยบอกเอาเผ็ดๆ เหรอ สองซองเลย
ไม่สุกไปแล้วจ้า เกือบสุกแล้ว ชิมก็แล้วยัง หวาน หวานได้เหรอ
อยากกินมั้ยล่ะ
เดี๋ยวมันเผ็ดกระหมด
ผงนัว
งัวแก่หรืองัวหนุ่ม
งัวหนุ่ม งัวปี๋ป๋ายอยู่
เกลือป่น
ถ้าเป๋นคนก็หมอกเกลือนะ
มันดูเนี่ยกะ เอาเตาะ เอาเตาะเนี่ยเนาะ คนเข้าก่อนนะครับ เพี้ยหัวดี เผ็ดปานใดหมด <laughs> ไม่ได้กิ๋นแก๋งหน่อส้มสองคาบนี่ <laughs> แลงมาต้องเติมเลือดไปหน่อย
จะตั้งมาแก๋งหน่อส้มเนาะ
เออ
อาจารย์ดี วันนั้นนั่งดูอันรายการอาหารญี่ปุ่นเป็นยังไง
ต้นหอม ผักชี ผักไผ่ หอมแดงซอย จะไคร้นะครับ ซอย คนลาบคนซ่านะ คนง่ายนะครับนี่ ร้อย ก็เคยกิ๋นมาก่อน ได้มันได้ เอา <laughs> จ๋างเกลือยัง บอกเพิ่มเติมได้
เออ จ๋างดีหน้อยนึงครับ
อ๋อ ดี ดี อ๋อ มี ดีสดๆ เฮาเหลือวันนั้นนะครับ นี่ของแต๊ครับ <laughs> อ๋อ นะ คนนี้จิ้มเหรอ
ครับ
นะ พอขมก็ใส่หน่อยเดียว
ก็ว่าเนาะ
ใส่ตั้งนั้น เท่าเนอะ มันจะนี่ เออ นั่นไง
โอ้ ใช่
ดีอะ
เออ ดี เลยว่าต้องใส่ดีแหมหน่อย เออ เดี๋ยวจุ๊บเถอะ เดี๋ยวนี้ฝูงเขา อ่ะ ลองหอมกำ นี่ละ กำนี่ เดี๋ยวก่อน มี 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 ขมมาได้ทันที
ครับ อร่อยมากครับ
เอาละครับ มา เดี๋ยวใผจะคั่วก็คั่วเถอะ แต่ขมหมูนี่ นี่ชุดอย่าง นะครับ กิ๋นซ่าจิ้นกั๋นก่อนเข้าพรรษา จิ้มดูกั๋นครับ จิ้นใหม่เนาะ
ครับ
หวานจั๊วะ กับความขม สุดยอดนี่เลยครับ ขาดบ่ได้คือยาฆ่าเจื้อ <laughs> โอ้ เหมาะ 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 วันนี้ก่อนเข้าพรรษานะครับ มาถ่ายคลิปกั๋น <laughs> เนาะ เอาแก้ว เอาหน่อย ก่อนเข้าพรรษา
เข้าพรรษาผมก็จะย่างแล้ว
มีคนแซวว่า ถึงจะเข้าพรรษาก็บ่จะย่างว่ะ ขมเหมาะ โอ้ สูตรย่างเอานะครับ มีเดียม มีเดียม จิ้มกับ ผมใส่พริกลาบกั๋นนี่
ผมชอบพริกลาบ
ฮะ หวานแต๊ แต่ยังก็ว่าเตะเข้าโกอย่างเดียวน่ะ <laughs> เดี๋ยวผมพูด ตอนนี้มาผ่อสูตรส้าคั่วก่อนครับ คั่วแบบใส่น้ำมัน น้ำมันฮ้อนแล้วใส่หอมขาวนะครับ ตุ๊บ ถ้าเป๋นเนื้อนิยมคั่วน้ำมันนะครับ ถ้าเป๋นหมูนี่จะคั่วน้ำ ตามไปแล้วครับ สุกประมาณ 80% เนื้อถึงจะหวานนะครับ เอาละครับ พอละนะครับ ได้ ได้แล้วครับ ส้าคั่วง่ายๆ นะครับ นี่นะครับ เขยก็ปิ๊กแล้วนะครับ พอดีเซียนเวทแกโทรมานะครับ เมื่อกี้ชวนไปใส่เบ็ดแถวเวียงชัยนะครับ เวียงแก้วนะครับ แต่วันนี้อย่างน้อยก็ 80% นะครับเนาะ ฆ่าวัวฆ่าควายกั๋นนะครับ ก่อนเข้าพรรษาครับ วันนี้ก็เอาเมนูมาฝากอย่างนี้นะครับ ก่อนเข้าพรรษา ส้าจิ้ง ย่างจิ้ง กับเขย <laughs> เขยใหม่นะครับ โอเคนะครับ จะใดก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC นะครับ ตี้พักเหล้าได้ 3 เดือนนี่นะครับ แต่บางครั้งบางทีก็บ่ดียั้งทีเดียวนะครับ อันตราย นะ ก็เบาลง เบาลง เบาลงเนาะ แต่ว่าหยุดทีเดียวนี่บางครั้งก็น็อกได้เหมือนกั๋นนะครับ <laughs> กับยาฆ่าเชื้อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับตี้เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปตังประมาณสักอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีคลิปตี้ไปกับเซียนเวทนะครับ กับทีมงานเชียงรุ่งนะครับเนาะ เก็บใส่เบ็ดตังปู๊นพ่องนะครับ โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศนี้ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามกั๋นตวยนะครับเน้อนะครับ กับข้าวเมืองๆ บ้านเฮานะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม